ก็คือโดนแล้ว
ของใครนะช่องไหน
ไม่รู้อยู่ดีก็มาให้อ่ะ
เอาสายสายสายไม่สว่าง
ให้นายยืนตรงนี้ครับ ได้สัมภาษณ์ อ่า
ต้องเบียดต้องเบียดแล้วก็คือ
ดึงนิดนึง เออแล้วให้นายยืนตรงนี้ก่อน
นิดเดียวครับผม เป็นน้ำจิ้มที่แบบ
ให้ให้นายหันหน้ามาทางนี้ก่อนให้นายหันหน้ามาทางนี้ก่อนอย่าเพิ่ง
ไม่เข้าไปบังนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไหลก่อนนั่งลงดิไหลอ่ะ
ตรงนี้นั่งลง
ไปชั้นลงไป
เดี๋ยวหลบเดี๋ยวหลบ
ลงไปอีกชั้นหนึ่ง
ลงไปอีกชั้นนึงครับลงชั้นนึงครับ ให้ ไม่ได้เอาผู้การเดินผู้การเชิญ
ให้ดูให้เขาลงไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยลงไปอีกชั้น ลงไปอีกชั้นหนึ่ง
ลงไป
เนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนนี่มันไม่ลงนี่ลงไป
ลง ไม่ต้องเข้าไปยึด โอเคครับพร้อมครับ
วันนี้มาทำอะไรที่ปทสครับ อีกทีนี้
วันนี้มาทำอะไรที่ปทสครับ
ก็มาติดตามดูสำนวนนะฮะ ในอีกสามข้อกล่าวหานะฮะ นะที่มีการร้องทุกข์ไปแล้วนะฮะข้อหาแรกก็คือข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานนะฮะ ข้อหาที่สองก็คือ มีอาวุธปืน นะครับไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนะฮะ ข้อหาที่สามก็คือ มีซากสัตว์ป่าคุ้มครอง นะไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
คาดหวังแค่ไหนฮะกับการให้การของนายเปรมชัยในวันนี้ทั้งสามข้อหาที่ถูกแจ้งเพิ่มเป็นข้อหาใหม่เลยครับ
ก็คือปกติตามวิทยานะฮะคำให้การผู้ต้องหาเนี่ยเขาไม่ให้รับฟังอยู่แล้วนะฮะ นะครับ
หมายความว่าแม้นายเปรมชัยจะปฏิเสธหรือไม่ให้การในชั้นสอบสวนก็ไม่มีผลต่อรูปคดีถูกไหมครับ
มันมีวัตถุพยานอยู่แล้วนะฮะก็อย่างอย่างที่ผมเรียนนะ คำให้การผู้ต้องหาเขาไม่ให้รับฟังอยู่แล้วนะครับนะฮะ
ใช่ครับ
เราก็ดำเนินการไปตามพยานหลักฐานที่มันมีอยู่นะฮะ
มั่นมั่นใจไหมครับว่าทั้งสามข้อหาที่แจ้งใหม่วันนี้มีพยานหลักฐานแน่นหนาพอที่จะสรุปสำนวนส่งฟ้องผู้ต้องหาได้
หลักฐานนะในเรื่องของอาวุธปืนกับ เรื่องงาช้างนะฮะ มันมันไม่เหลืออะไรที่ต้องตรวจแล้วฮะ ตามจริงสรุปสำนวนพรุ่งนี้ยังได้นะฮะ นะฮะในเรื่องข้อเท็จจริงนะฮะ
ครับ
แต่เรื่องข้อกฎหมายยังมีปัญหาอยู่ นะฮะจึงยังไม่ให้สรุปนะฮะ
ข้อกฎหมายที่เป็นปัญหาคืออะไรฮะและจะเป็นผลกับสำนวนให้อ่อนลงไหมครับ
ข้อกฎหมายที่มีปัญหาก็เช่นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทนะฮะ เช่นปืนคาบศิลาเนี่ยนะฮะ นะมันเป็นโบราณวัตถุหรือเป็นศิลปะวัตถุหรือไม่นะฮะวันนี้เราเชิญทางกรมศิลปากรมาดู นะฮะ ถ้าเป็นก็จะเป็นข้อหาเพิ่มเติมเข้ามาอีกในเรื่องพรบโบราณสถานนะและวัตถุ นะครับ หรือเรื่องงาช้างเนี่ยฮะ นะมันเป็นความผิดตามพรบงาช้างหรือไม่ปีห้าแปดนะฮะ หรือจะเป็นความผิดกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องลักทรัพย์รับของโจรหรือไม่นะฮะ อันนี้คือปัญหาข้อกฎหมายทั้งสิ้นนะฮะ
ทั้งสองข้อกฎหมายดังกล่าวน่าจะชี้ขาดได้เมื่อไหร่ว่านายเปรมชัยโดนข้อหาเพิ่มอีกไหมครับ
ในเรื่องงาช้างเราเชิญไซเตสมานะฮะ ก็เดี๋ยวก็ต้องถามสองหน่วยนะฮะ นะฮะแต่ข้อที่จริงอ่ะตำรวจมีหลักฐานครบถ้วนจะดำเนินคดีในฐานข้อหาที่ได้ร้องทุกข์ไว้แล้ว นะฮะทั้งหมดอ่ะนะฮะยกเว้นแต่ว่าข้อหาที่ผมระมัดระวัง นะว่าเป็นจะเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทหรือไม่นะฮะเดี๋ยวจะเป็นฟ้องซ้ำขึ้นมา
และส่วนในข้อหาติดสินบนกังวลอะไรไหมครับ
ข้อหาติดสินบนก็มันเดี๋ยวต้องไปคุยกับผู้การปปก่อนฮะนะฮะเพราะว่ามันมีพยานบุคคลอยู่แล้วนะฮะก็คงไม่กังวลนะฮะ นะครับ
วันนี้จะให้แนวทางหรือกำกับดูแลหรือว่าสั่งการพนักงานสอบสวนใดๆเพิ่มเติมไหมครับทั้งสามข้อหาหรือสองหน่วย
เดี๋ยวขอฟังทาง กรมศิลป์กับทางไซเตสก่อนนะฮะ แต่สั่งก็สั่งแน่ฮะจะให้ทำแค่ไหนอย่างไรนะเพราะวันนี้มีการแจ้งข้อหาสามข้อหา สามคดีพร้อมกันนะฮะโดยเป็นคดีที่ยังไม่มีการออกหมายจับ นะจะให้ใครไปฝากขังก่อนแล้วใครจะอายัดตัวเดี๋ยวก็จะพิจารณาสั่งการนะ
วันนี้จะให้ประกันตัวหรือว่าต้องมีขั้นตอนการประกันตัวหรือฝากขังไหมครับ
ขั้นตอนการประกันตัวที่ที่นี่สั่งห้ามแน่นอนนะให้ไปฝากขังนะฮะ
แสดงว่าหลังจากนี้จะนำตัวฝากขังต่อศาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทั้งสามข้อหาเลยใช่ไหมครับ
ก็มันฝากได้ทีละข้อหาเดียวมั้งฮะ
ต่อหนึ่งข้อหา
นะฮะที่เหลือก็อายัดตัวไป
จะยื่นเงื่อนไขต่อศาลเรื่องของการออกนอกประเทศไหมครับ
คงไม่ยื่นนะครับมันเป็นดุลพินิจท่านอยู่แล้วนะฮะเราคงไม่ไปก้าวล่วงนะฮะ
สองคนยังไม่มาภรรยากับทาง ภรรยาอีกคนหนึ่งมีแจ้งเรื่องไหมครับ
ก็ ก็เดี๋ยวจะออกหมายเรียกไปใหม่ฮะ นะ
ชัดเจนแล้วว่าขอเลื่อนใช่ไหมครับสองคนวันดีกับคุณ
ก็ เลื่อนไม่ให้เลื่อนมันไม่มีเหตุฮะเราจะออกหมายเรียกไปใหม่นะฮะ
ถ้าหมายเรียกใหม่นี้จะมาได้ภายในกี่วัน
ก็คงยังไม่เกินเจ็ดวันนะฮะ นะก็จะเรียกไปอีก
แล้ววันนี้ท่านจะสอบปากคำด้วยตัวเองเลยไหมครับ
ก็อาจจะไปซักถามบ้างนะฮะนะฮะ แต่คงยังไม่ไม่ถอดหมวกแล้วฮะ นะฮะ
ระวังตัวมากขึ้นไหมครับหลังจากหลังๆโดนเหมือนโดนจับจ้องจากโซเชียลแล้วก็สื่อสังคมตลอดเวลา
ก็ก็เรียกว่าคงไม่ถอดหมวกนะ
แต่รับไหว้เหมือนเดิม
ก็ไม่ถอดหมวกก็ทำความเคารพกลับฮะนะฮะ นะฮะก็เป็นตามประเพณีนะฮะไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมคงไม่ถอดหมวกนะ
หลังจากเมื่อวานส่ง
เดี๋ยวถอดหมวกมีประเด็นอีก
หลังจากเมื่อวานส่งฟ้องไปเก้าข้อหาในคดีล่าคดีหลักอะฮะรู้สึก ดีขึ้นไหมว่าได้ทำให้สังคมเห็นว่าตำรวจสั่งฟ้องทั้งเก้าข้อหาได้สำเร็จ
มันไม่เกี่ยวกันนะฮะ ผมก็ทำงานไปตามหน้าที่นะฮะ พยานหลักฐานถือว่าพอฟ้องก็สรุปสำนวน ถ้าเห็นว่ายังไม่พอก็ยังไม่สรุป มีแค่นั้นแหละครับไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นห่วงว่า โซเชียลหรือว่าสื่อจะว่าไงนะฮะผมเป็นห่วงเขาจะฟ้องกลับพนักงานสอบสวนว่าไงมากกว่า นะครับ
โอเคขอบคุณครับ ครับครับ แต่สำนวนนี้ต้องแยกกันเนาะระหว่างเก้าข้อหานู้นก็
โอเคตอนนี้ทางท่านศรีวราก็จะขึ้นไปพูดคุยกับทางเปรมชัยอีกครั้งแล้วก็จะมีการกำชับพนักงานสอบสวนต่อไปนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาพูดกันอีกนิดนึงเนาะในสำหรับวันนี้นะครับก็ คดีที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับมีทั้งสามคดีนะครับที่หัวหน้าวิเชียรเป็นคนร้องทุกข์กับนายเปรมชัยนะครับในข้อหาที่ เขาเรียกว่าครอบครองอาวุธปืนแล้วก็ซากสัตว์นะครับในข้อหานี้ในปืนสี่สิบสามกระบอกที่ตรวจยึดได้ที่บ้านของนายเปรมชัยก็มีหกกระบอกนะครับที่เป็น ผิดประเภทนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการ มีการดัดแปลงแล้วก็ มีเขาเรียกว่าเป็นอาวุธสงครามแล้วก็ไม่ได้มีการรับจดทะเบียนในประเทศไทยนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีการแจ้งอีกหนึ่งข้อหาก็คือในส่วนของคดีงาช้างนะครับงาช้างซึ่งมีการจดทะเบียนเป็นงาช้างของไทยแต่ที่จริงแล้วมันเป็นงาช้างของแอฟริกานะครับซึ่งในการจดทะเบียนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปยังไงโดยมีภรรยาของคุณเปรมชัยเนี่ยครับเป็นผู้ครอบครองงาแล้วก็ งาเนี่ยมีการเซ็นรับรองโดยคุณวันดีนะครับซึ่งเป็นอดีตข้าราชการที่ออกให้เซ็นในวันนั้นซึ่งวันนี้ก็มีแค่คุณเปรมชัยเข้ามาคนเดียวนะครับในข้อหาร่วมกันมีซากสัตว์คุ้มครองอยู่ในความคุ้มครองอยู่ในครอบครองนะครับแล้วก็ซึ่งทางภรรยาก็คือคุณคณิตากับคุณวันดีเนี่ยก็จะถูกเรียกอีกครั้งหนึ่งนะครับตามที่ท่านศรีวราได้กล่าวไปในวันนี้ซึ่ง วันนี้ก็ต้องไปรอดูนะครับว่าจะมี เหตุการณ์ยังไงคุณเปรมชัยจะพูดกับเราไหมก็ต้องลองดูอีกทีนึงนะครับซึ่งทางท่านศรีวราก็ได้พูดชัดเจนแล้วนะครับว่าจะมีการนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยส่งศาลก็ก็เป็นอำนาจของศาลแล้วว่าจะมีการประกันตัวหรือไม่ในชั้นตำรวจก็ไม่ให้ประกันนะครับโอเค ก็รอดูต่อไปว่าทางท่านศรีวราพูดคุยเสร็จแล้วจะมีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกหรือไม่นะครับ